ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่หน้าตาดีทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับรายการทาโร่ส่องดวงนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คชะตาของชาวราศีมีนนะครับ ไพ่ที่ท่านได้คือไพ่หกเหรียญ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความยุติธรรม ความดี ในรูปจะเห็นได้ว่าเป็นพ่อค้าช่างทองเพื่อแจกจ่ายคนยากคนจนด้วยความยุติธรรม ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าคุณจะได้รับการชดใช้หนี้อย่างยุติธรรม คุณอาจได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากผู้อื่น จะมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณอย่าลืมตัวจงแบ่งความสมบูรณ์หรือความสุขให้ผู้อื่นบ้าง ไพ่หกเหรียญเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล บ่งบอกได้ว่าคุณเป็นคนใจบุญ ชอบบริจาค ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จากใจจริง เสียสละเพื่อส่วนรวม ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้จะได้รับการใช้หนี้ในเร็ววัน คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนที่มีใจกว้างขวาง การเงินของคุณจะมั่นคงมากขึ้น โดยที่คุณไม่ได้เอาเปรียบใคร แต่ก็ต้องระวังเรื่องคดีความทางแพ่ง เรื่องการงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนรอบข้างหรือทุกฝ่าย ทำให้การงานลุล่วงไปด้วยดี เรื่องการเงิน ถ้าคุณกำลังจะกู้เงินหรือดำเนินเรื่องกู้เงินจากธนาคารหรือจากที่อื่น ก็จะได้รับการสนับสนุนให้ผ่านลุล่วงไปด้วยดี เรื่องความรักจะพบเจอแต่ความรักที่สุขสมหวัง เพราะคุณเป็นสายเปย์ เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สุขภาพจะดีวันดีคืนจะผ่านพ้นไปด้วยดี เรื่องอาชีพ อาชีพที่เหมาะกับคนราศีมีน คือนายหน้าหรือนายธนาคาร ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ กับเช็คชะตาชาวราศีมีน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะประสบพบเจอเรื่องดีหรือไม่ดี ขอแค่คุณมีสติเรื่องทั้งหมดก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ